เปลี่ยนกันยิงซื่อ
เปลี่ยนกันยิงให้กันชนะ
อันเนี้ยครับพี่น้อง หมากหน่อยเขาบ่เก็บ นี่หมากงามๆครับ บ่เก็บกัน เกาหลี เขาเน้นแต่หมากไงนี่เขาเน้นหมากแค่สิครับพี่น้องหมากไงแต่หมากนี้มันแตก นี่อันเนี้ย หมากงามครับ หลายครับ พุ่นล่ะ
โอนเงินเขาแสนนึง
โอ้หอยนะดีต่อการพนันนี่
หอยเลี้ยง
สวัสดีครับพี่น้อง
หวยว่าผม
วันนี้มารื้อเฮ้าแตงโม เห็นหมากนี่มันงาม เดี๋ยวเบิ่งกันเนาะว่า
โอ้วันนี้
มันสิแดงบ่รสชาติมันสิหวานบ่
ของไม่เผาแล้ว
โอ้ลั่นโปะพี่น้องเอ้ยเปีย
เนี่ยจมให้
แดงแดงแดงครับแดงแดง
เจ้าอย่ามาจมให้ข่อยเจ้าไปจมให้เจ้าพูนเนาะ ข่อยซื้อมา300,000
ลูกทุ่งลูกทุ่งพี่น้อง นี่สิแหละบ่ได้มีน้ำ
หาจริง
โอ้
300,000วอนเนาะเฮ็ดงาน
เปีย
300,000 ก็
3 มื้อ
โอ้แดงเป็นนาย
8,000ว่า8,000แล้ว300,000นี่อยู่ว่า 8,000
บัดนี้ไอ้ไก่ต้องเฮ็ดงานหามือกลัวบัดนี้หาหกมือไป
โอ้เปีย
เดี๋ยวเฮ็ดงาน
300,000 ก็ทำงาน
พี่น้อง
หกมือ
สามมื้อ
ไปคัก
แล้วค่อยจะได้เงิน600,000ไปจ่ายค่าหวย
วิถีต่างแดนครับพี่น้องอาราไบเกาหลี
แสนทำงานสามมื้อเขาทำงานสามมื้อ
ชิมมึงดูเป็นไงรสชาติอ่ะ
แต่
300,000เนาะ
ว่าเคลียร์แล้ว เคลียร์ไปแล้ว40,000เพราะว่านางไปร้อยซื้อเลขบ่บอก ย่านผัวหูเด้
ก็คือบ่ซื้อ14คือเขาเจ้า
ซื้อแล้วซื้อ25
เขาเจ้าซาซื้อ14กันเต็มเลย
25แล้วก็วิ่ง2
หวานอยู่พี่น้อง
คันวิ่งหาก็ยังสิพอได้ทุนขึ้นนิดหน่อย
อย่าบอกพี่น้องว่า มันแดงเลยอยู่
5
แตงโมเกาหลีสิบ่หวานส่ำแตงโมบ้านเฮาเลยครับพี่น้อง
14
แต่หน่วยบักใหญ่ใหญ่ใหญ่คัก
จะไปต้องมัน
แล่นสี่ตัวมันได้สอง
แต่หังความหวานน่ะสู้บ้านเฮาบ่ได้
ข้างบนข้างล่าง
หวานพอดี
เราก็ได้คิดฮอดที่กันนั้น
แต่ผมอยากแล่นสี่แต่ผมแล่นสี่หลายงวดแต่บ่ออก
อ๋อแดนสี่สิบ่เมื่อยบ่
ฮะ
งวดหน้าผมเรียนหาแม่งครับเลย
งวดนั้นผมแล่นสี่แม่งออกสองตัวข้างหน้าไง
แต่แกบ่เอาน้ำมาให้ก็กินแตงโมแหละพี่น้อง
ทั้งทีมันมาออกสองตัวข้างหลัง
น้ำกินบ่มี
ซื้อ43มันบ่ออกข้างหน้าเลย
หก ออกแล่นสี่ไปเห็นบ่มันออก 944เนาะ
2552นี่ผมสิเล่นอยู่
แม่งมันออก
แต่ว่าซั่นก็สิเล่น 58นี่
ข้างหลังใคร
แล้วก็สิวิ่งหาเอาไหม
เอาตัววิ่งเจ็ดเพื่อนบอกว่าหันนี่
ฮะ
วิ่งเจ็ดเพื่อนบอกหัน
ผมวิ่ง2วิ่ง2ก็วิ่ง7วิ่ง7ให้แม่เฒ่าเด้
โอ้
ของแค่ของไม่เท่าเลย
ของแม่เฒ่า
โดนหมดแล้ว
มันวิ่ง7หั่น
ไปแล้วครับ
เลข2ตัวอีก
ที่บ่หอนแล้วเนาะ หอนเพิ่นจมแล้ว
ครับพี่น้อง นี่บักแตงโมบ้านเขาสีใส่ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเบิ่งใส่เกาหลี ข้างๆกันนี่ครับ นี่ เกาหลีเขาเก็บไปจังซี่ครับ หมายจังซี่เขาบ่เอา ไงวะพี่น้อง อึ๊บ มาบักไง อย่า
อย่างนี้
มานี่เขาเจ้าลืมเก็บ